เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมันเป็นความฝันเลยเนี่ย เอาไอ้ปันนายยังอยู่เหรอ
เออ
อันละงั้นกระโดดออกจากตู้ปลาเออโอ้ โอ้ โอ้เจ็บแล้ว เออขับรถดีกว่า
เฮ้ย
รถซิ่งรถซิ่ง
ขึ้นชั้นสองดีกว่านี่มันมีอะไรนะ มีจรวดให้ขึ้น
ปี๊บปี๊บโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยปอฉันขึ้นมาชั้นสองได้เหรอ
โอ้ยเจ้าขึ้นชั้นสองได้ไงเนี่ยงั้นก็ต้อง ดูดึงไม่ได้ว่ะโอ้ย
มันก็ใช้จรวดสิมีจรวดอยู่
นั่นมันจรวดตรงนั้นใช่ไหมน่ะจรวด ไม่ฉันขึ้นสลิงก็ได้ ฉันเป็นปลาที่ต้องขึ้นสลิง
อุ้ยมีอะไรไม่รู้
อ้าว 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 อ้าวเอ้ยโย เอ้ย
ชั้นสองมันว่างเปล่ามันมี
ปันฉันติดอยู่ตรงสลิง เออฉันไม่ไหวแล้วฉันสลบเออที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยที่นี่มันเดี๋ยวชิมหินเอออะไรวะ
เอ้ยไอ้ไปฉันหิวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยหินมันกินได้
เฮ้ยกินได้จริงเหรอ
อืม
โอ้
มันกินสดๆเลย
โอ้ ทำไมรสชาติมันอร่อยอะไรยิ่งนี้เนี่ย มันอร่อยเหลือเกิน ยำยำยำ อืม อมอมนำนำอร่อยมากเลยอ่ะทุก
โอ้ย
ทำไมเห็นมันอร่อยขนาดนี้ทำไมเราไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยนี่เนี่ยขว้างเลย เอาขว้างกำแพงไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
เอ้ยมาอ่ะเอ้ย มันทำมาจากช็อกโกแลตหรือเปล่า
ฉันรู้สึกว่าฉันกินหินปูนเข้าไปนะ
อ่ะ
และฉันจะสงสัยอยู่เลยว่าทำไมไหนเรามาตื่นที่นี่ตอนแรกเรายังเป็นปลาอยู่เลย อือฉันดึงต้นไม้มากินก่อน
อืมฉันก็ดึงยอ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 ง
อื้อเอาดึงไม่ได้โอ้ย
นายจะเอ้ยทำไมฉันรู้สึกว่าเรากินแล้วเรายิ่งตัวใหญ่
ร่างกายเรายิ่งบวมมากขึ้น
อร่อยมากกรอบแคบ
เอาแหละในตอนนี้เรา ฉันจะแทะทุกอย่างที่ฉันเห็น
อืม หรือว่าฉันชอบกินพื้นดิน
ฉันขอแทะทุกอย่างเพราะฉันเบื่อพื้นดินรสชาติเหมือนดินเลย
แซ่บมาก
โอ้ยทำไมฉันกินแต่ดินเนี่ย
นายอยู่ไหนเนี่ยฉันไปกิน
เออฉันกินกำแพงก่อน
เฮ้ยมีคนหรือเปล่าน่ะตรงร้านค้า
ไม่มีหรอก เจ้าของไม่อยู่ ฉันนั่งกินกำแพงก่อนกิน
เฮ้ยเรามากินของ
ขว้าง
ดีกว่า
กินกำแพงยำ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  ฉันจะกินให้หมดเลย เออ กินให้หมดกินให้หมด กินกินกิน แล้วก็กิน
อร่อยมาก ใช่ไหม
อืม อร่อยมากเลยใช่ไหมใช่เลยปันโอ้อร่อยมาก เฮ้ยปันเหลือผลไม้อะไรให้ฉันหรือเปล่าโอ้นั่นองุ่น องุ่น
ฉันรู้สึกว่าฉันยกได้เยอะขึ้น เพราะเราหิวกระหายมากเลยใช่ไหม
โอ้ยมัน ทำไมตั้งแต่ฉันตื่นมาทำไมฉันนั้นรู้สึกว่ามันฉันเอาแต่กินทุกอย่างเลยเนี่ย เหมือนกับว่าเราไม่ได้กินอะไรมาเป็นพันในน้ำอยู่แล้วอ้ายเอ้ย ไม่รู้สิ โอ้ยปันฉันกินจนบวมแล้วเนี่ยตอนเนี้ยฉันไม่รู้ว่าฉันจะกินยังไงแล้วแต่ฉันรู้สึกว่าฉันรู้สึก
อือหือ
ฉันรู้สึกว่าท้องฉันมันแบบมัน ฉันรู้สึกว่าฉันง่วงมากเลยอ่ะ ฉันไอ้กูทฤษฎีก่อนละกัน ผมจะเข้าสุดท้าย เออเอยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้ปันอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยนี่มันผ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันบุตรสาวบุตรไหนวะน่ะต้องทำเสียงเข้มแล้ว <coughs> สวัสดีครับสุดสวยสุดสวยคนนั้นเป็นขอเจียมหน่อยได้ไหมครับสุดสวย
ผมเป็นผู้ชายครับ
เดี๋ยวนะซื้อแบบนี้มา ไอ้ปัน
ต้องทำให้ฉันต้องโกรธ แก กล้าดียังไงมาทำให้ฉันโกรธ กลางอาณาเขต
นานี้
อัดตูด กระเทย แกไม่รอดแน่ แกกล้าได้ไง มาแกล้งฉัน ลำแสงอัดตูด อัดตูดครั้งที่สอง ย่า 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 ลำแสงอัดตูดไม่ขาด หน่อยแน่ไอ้ปันแกกล้าได้ไงมาหลอกลวงฉัน ไหนมันอยู่ไหน นั่นไง อย่ามานะ แกกล้าได้ยังไง มาหลอกลวงฉันเพียงผู้นี้ อัดตูดครั้งที่สอง นวดก่อน รับลำแสงอัดตูดไป
เอาแหละ แล้วก็จบกันไปแล้วกับคลิปสามคลิปที่ไม่ได้ลงมานาน เพราะว่าผมนั้นได้ทำการทำแอนิเมชัน Skibidi Toilet ใช่ไหมครับ คุณปัน
Yes.
ขอโทษด้วยที่ลงคลิปช้าในช่วงนี้ เพราะว่าผมนั้นว้าวุ่นกับการลงคลิป แล้วก็ขี้เกียจทำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ไปอาจจะได้ลงคลิปบางวันก็ได้ ไม่รู้อาจจะเป็นคลิปอะไรก็ได้นะคนดู อาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ เออ ส่วนโปรเจกต์โรงเรียนร้อยศพ EP 2 อ่ะ จะมาตอนไหนก็น่าจะเร็วๆนี้เลยครับท่านผู้ชม โรงเรียนร้อยศพ EP 2 ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวผมขอสปอยไปล่วงหน้า สปอยดีไหมคุณปัน
ไม่รู้
ผมสปอยเลยว่าคุณปันนั้นจะได้พลังใหม่จากครั้งนี้ เฮ้ย
ไอ้คุยกับรากมะม่วง
คุณปันครับ คุณทำอะไร ทำอะไรผมเหรอ คุณทำอะไรผมไว้ฮะ คุณทำอะไร คุณทำอะไร ทำอะไรครับ คุณทำอะไรครับ ก็ตัดจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย